พร้อมเนาะ
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะเพราะว่าเป็นแฟน Marvel อยู่แล้วใช่
ๆใช่ใช่
ก็ดูทุกเรื่องเลยค่ะพอเป็นเรื่องนี้ก็ตื่นเต้นหนักกว่าเดิมด้วยเพราะว่าหนูเป็นแฟน Miss Marvel อยู่แล้วด้วยน้องน้องเป็นแฟนใครนะ
โมนิก้า
ใช่แล้วพอมาได้รวมกับ มันก็ทำให้แบบโอ้เป็นพลังหญิงเป็นตัวแม่มากอบ
อ่า ใช่
กู้
Strong Woman อยู่ด้วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ อดใจรอไม่ไหวแล้ว
ใช่
ใช่
มากๆเลยค่ะ
จริงๆเราชอบหมายถึงอยากเป็นตัวไหนถ้าได้เป็นใน
อืม
ยากจังเป็นกัปตันมาเวลก็ได้
กัปตันมาเวลเหรอ
โอ้โห
ว้าว
แบบว่าอยากเป็นคนเข้มแข็งแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เขาอยากเป็นคาร่า ยาอะไรชอบชอบเขามากๆเขาสวยแล้วเขาเก่งแล้วเ
เออ
อืม
ป็นนักแสดงที่เก่งมากค่ะ
อืมอ่ะฝากให้ติดตามคนชื่นชอบหนังแนวแบบว่าแอดเวนเจอร์
ก็ฝาก The Marvel ด้วยนะคะเข้าโรงวันที่8พฤศจิกายนนี้ค่ะสามารถจองตั๋วออนไลน์ได้แล้วนะคะก็มารอดูกันว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ยา ใช่ค่ะ ไปดูกันเยอะๆนะเดี๋ยวโดน spoil นะ
ใช่
อ่ะมาถึงหนังเรา
<laughs>
fitting ไปแล้วเป็นยังไงบ้างกับภาพที่ออกมาหลายคนแบบโอ้พี่
โอ้
หนังเหรอคะ
หนัก
ปิ่น
ปิ่นภักดิ์อ๋อซีรีส์
ปินพัก
เออซีรีส์อ่ะ
ซีรีส์
อ๋อ
หลายคนรู้สึกว่าโอ้พีเรียดได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
ก็เดี๋ยวเรามีการปรับปรุงแก้ไขส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เวิร์กช็อป
ใช่ ใช่ค่ะ เยอะ
หนักมาก
มากๆทั้งสองเรื่องเลยค่ะตอนนี้เวิร์กช็อปทั้งยูเรนัสแล้วก็ปิ่นภักดิ์ไปด้วยกันค่ะ
ไม่งั้นเอาซีรีส์ก่อน
เอาปิ่นภัก
ๆเอาปิ่นภัก
เป็นยังไงบ้างเห็น
ดิ์ก่อนโอเค
ดิ์ก่อน
บอกต้องปรับปรุงหรือว่าต้องยังไงบ้าง
คือมันมีเรื่องที่เรา ภาษาก็ยากค่ะแบบเสื้อผ้าหน้าผม ก็ต้องเหมือนอยากทำให้มันออกมาดีที่สุดใช่พอทีนี้เราปล่อยภาพ fitting ไปใช่ไหมคะก็ต้องมาคุยกันว่า
อ่า
feedback เกิดอะไรขึ้นบ้างก็ปรับปรุงเหมือนเดิม
ตรงไหนดีตรงไหนที่ต้องปรับปรุง
จริงๆ feedback มันมียังไงบ้างพอกลับมาที่เรารู้สึกว่าจะต้องเพิ่มเติมหรือว่าปรับเปลี่ยน
อืม
ก็มีเรื่องหน้าผมเนาะใช่ค่ะอาจจะต้องแบบให้เข้ากับหน้าเรามากกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนภาษาเราก็จะต้องปรับปรุงอยู่แล้ว
ใช่นะ
เพราะ
อ่า
<laughs> ใช
ว่าเป็น period ก็แอบ
่ อ่าเอ้ยแต่จริงๆน้องไปเวิร์กช็อปภาษามาแล้วหนึ่งรอบสนุกดี
ยาก
ได้มั้ยมันเข้าปากเรามั้ยเบค
ค่อยๆไปค่อยๆไปก็ครูเขาให้การบ้านมาฝึกค่อนข้างเยอะที่ต้องพูดกับตัวเองเยอะเหมือนกันแต่ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะใช่
อืมอะไรอย่างฟรีล่ะติดตรงไหนลูก
อู้ยากค่ะขนาดหนูเป็นคนไทยหนูยังรู้สึกว่า
<laughs>
ยากมากๆเพราะว่าคือมันเป็นราชาศัพท์ด้วยแล้วก็เป็น
Yeah.
period แบบ
อ่า
สมัยก่อนด้วยก็ มันจะมีบางคำที่เราแบบ พูดถูกหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ย ค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่เข้าปากแต่ก็ต้องค่อยๆฝึกก็จะเข้าปากมากขึ้น
Oh, yeah.
อ่ะแล้วอย่างลุคอะลุคที่ fitting ไปทำไมจะต้องแบบเพิ่มเติมหรืออะไรมันเป็นอะไร
อ๋อ คือมันเป็น feel ว่าแบบมันจะมีหลายๆ character ในซีรีส์ก็จะมีทั้งตอนเด็กด้วยแล้วก็ตอนโตด้วยอาจจะปรับให้รู้สึกว่าเกิดความแตกต่างมากขึ้นแบบโอ้โอเคอันนี้เด็กนะแล้วก็อันนี้โตแล้วค่ะอะไร
อืม อืมอาจจะยังไม่ชัดว่าตอนเด็กแล้วก็โต
ใช่ ใช่ feel นั้น
อืมเห็นบอกตอนแรกจะถ่ายต้นเดือนพฤศจิกาแต่ตอนนี้คือเพิ่งเวิร์กช็อป
กะ อ๋อ but เอ๊ะ
ก็จะถ่าย pilot แล้วนะ
เอ๊ะ พูดได้แล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
พูดได้ค่ะพูดได้
อ่ะพูดไปแล้วจ้ะ
<laughs> ใช่ใช่คือจะถ่าย pilot แล้ว
ใช่
อ่าอ่า
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆค่ะ
ถ้าจริงมันต้องแยกส่วนประสาทกันยังไงหนังก็ต้องหนังก็คือเป็นออกนอกโลกไปเลยนะอันนี้ก็คือย้อนยุคก็ไปเลย
Yeah.
ยากมากก็คือหลังจากนี้พวกหนูไม่มีช่องว่างแล้ว มีเวิร์กช็อปแล้วก็ผัดวันกันไปเรื่อยๆ
แล้วเวิร์กช็อปแต่ละอย่างคือไม่เหมือนกันสักครั้ง
ไอ้ที่คือยูเรนัสกับจินนี่มันคือพร้อมกันเลยเหรอ
พร้อมกันค่ะ
ทำกันค่ะ
หนูแยกประสาทยังไงลูกเพราะอีกเรื่องหนึ่งมันก็คือนอกโลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้เลยค่ะ
อ๋อก็ทำเต็มที่ทำเต็มที่ค่ะ
จริงๆกังวลนะกับคนกับการที่มันต้องสวิตช์สองเรื่องพร้อมกัน
กังวลแต่ว่าแบบแค่ทำเต็มที่พอแล้ว
กังวลอยู่แล้ว
yeah ก็แบบ ตั้งใจตั้งใจทุกครั้งที่ไปเวิร์กช็อปทำการบ้านอะไรที่ครูเขาเซตแล้วก็ทำเต็มที่แค่นั้นเลยค่ะ
กดดันไหมเพราะมันจะต้องแบบว่าเป็นผลงานที่หลายคนรอคอยทั้งสองเรื่อง
ดัน
ดัน
กดดันอยู่แล้ว
กดดันกดดัน ดัน
ดัน
กดดันอยู่แล้ว
กดดันกดดันค่ะ
กดดันที่ถามเลย
กดดันอยู่แล้วค่ะ
เออจริงๆเราจะได้ดูกันเมื่อไหร่
อ๋อ
ปีหน้าเลยปีหน้าเลยค่ะ
ปีหน้าเนาะ
ทั้งสองเรื่องเลยป่ะหรือว่า
ทั้งสองเรื่องค่ะ
ทั้งสองเรื่องค่ะ
จริงๆตั้งใจอยู่แล้ว ก็ตั้งใจอีกตั้งใจแล้วก็เต็มที่แน่นอนค่ะทั้งสองเรื่องเลย
Yeah เขามีกำลังใจน่ารักให้เราทุกๆวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้
อะไรนะคะ
งานอีเวนต์
งานอีเวนท์ที่ต้องออกงานกันอีก
อ๋อ น้อยลง น้อยลงค่ะน้อยลงเพราะว่ามันเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายเลยแล้ว
น้อยลง
เหมือนอาทิตย์หนึ่งเราอยู่กับการออกกองทั้งหมดเลย
ใช่ไม่ออกกองก็เวิร์กช็อปประมาณ
เวิร์กช็อป
เอออย่างนี้ก็คือแจ้งให้เป็นแฟนให้ทราบล่วงหน้าเลยว่า
นี้ค่ะ อ๋ออยู่นี่ค่ะอยู่นี่อยู่นี่แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อย
อยู่นี่แหละ อยู่นี่อยู่นี่ เดี๋ยว รอชมผลงานใช่ค่ะแต่ก็จะมี
เนี่ย
fan meet ไปต่างประเทศบ้าง
เหลือกี่ประเทศที่ต้องไป
อ่า
หลายอยู่นะ
สามมั้งคะที่เห็นในตารางก็น่าจะสามประเทศ
ก็คือก่อนสิ้นปีนี้ป่ะ
สิ้น
ที่ปีนี้
ใช่สิ้นปีนี้แล้วก็ปีหน้าเลย
อืมอย่างนี้คือไอ้สองเรื่องนี้มันจริงๆมันต้องไทม์ไลน์มันใกล้กันหรือว่าจริงๆมัน เออไม่ถึง
ตอน on เหรอคะ หนูว่า
ใกล้แล้วเนาะ
หนังน่าจะมาก่อน
คิดว่าหนังมาก่อน
อันนี้คุยกันยังไง
<laughs> กลับมาปรึกษาก่อนใช่หรือเปล่าเออ
ไม่รู้
เออ
น่าจะหนังมาก่อนค่ะแต่ก็ใกล้ๆกัน
อ๋อแสดงว่าปีหน้าเห็นเราสองคนแบบเต็มๆจุกๆอ่ะฝากแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้เราหน่อยว่าเออไม่ได้หายไปไหนแต่ยังอยู่ อ่ะ
ก็ฝากพวกเราฟรีนเบคกี้ด้วยนะคะก็คิดถึง่ทุกคนเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะก็ยังอยู่ในใจของทุกคนเหมือนเดิมค่ะ
ใช พวกเราก็จะตั้งใจ
ใช
ทำผลงานอ่อกมาดีๆนะคะก็รอนิดนึงนะคะ
ใช่
อดใจอีกนิดนึง
สมการรอคอยแน่นอน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 อินเสิร์ตกันลูก
พี่ฟรีนน้องเบคเอาแถวล่างก่อน
อุ๊ขอโทษค่ะ อ่ะ
ตาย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 น้องเอากล้องแถวหลัง กล้องใหญ่
เอาหมุดเหรอ
เบกกี้กล้องใหญ่
ใครยังไม่ได้ยกมือครับใครยังไม่ได้ยกมือ ด้านนี้ครับ ด้านหลังครับ เรียบร้อยไหมด้านซ้ายด้านซ้ายครับด้านซ้าย